วันนี้roykaew จะไปเที่ยวทะเลตรังกันค่ะ
ตอนเกิดมานี่ก็ว่ายน้ำแล้วนะพี่ลูกผมอะเฮ้ย roykaew เป็นไงบ้างเกาะหงยางอะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่ามืดมากแล้วนะครับ เอาแล้วอ้อออกมาแล้ว โอ้โห เรากำลังจะออกไปแล้วครับอย่าจับอย่าจับอย่าจับโอ้แต่หัวมันจะ ทำยังไงดีอะเฮ้ยเร็ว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 ดิ่งเร็วดิ่ง และก็ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเรือออกก่อนเลยก็ว่ายตามแล้วกันนะ roykaew นี่เหรอที่เขามาถ่ายจูราสสิก เรามาถึงตรังได้1วันแล้วนะครับวันแรกของเราก็คือการตะเวนกิน
ทุก
เพื่อเอาแรงมาทั้งหมดมาใช้กับวันนี้
ใช่แล้วพอวันนี้หมดแรงแล้วก็ไปกิน
เพื่อ เราก็กลับไปกินใหม่ โอเคฮะตอนนี้เราอยู่ที่ตรังนะครับกำลังจะไป ดูความสวยงามของทะเลตรังแล้วก็หาดอะไรนะหาดที่เขาว่าสวยที่สุดในโลกอะใช่ไหม
เกาะกระดานเกาะกระดาน
เกาะกระดาน นี่ครับประตูสู่อันดามันนะครับ ไอ้แก้ว เขาบอกว่าต้องรอเรือไปจอดโป๊ะไม่ต้องรีบเดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออะไรคะติ๊ก
ปากเมงครับผม
ไอ้ตอบได้ด้วยมาแล้ว
ศึกษามาแล้วทะเลอันดามันนั้นสวยงามอยู่แล้ว เรากำลังเดินทางออกมาจากท่าเรือปากเมงนะครับ ตอนนี้เรากำลังผ่านเงาเมฆดำอย่างนี้ไป roykaew ฟ้าฝากพี่นกดูแล roykaew ด้วยนะเนี่ย roykaew อย่าดื้อนะ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
นี่เรากำลังจะผ่านเงาเมฆดำๆไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องฟ้าเปิดใช่ไหม roykaew
เปิด
พาพี่รุนรัก roykaew ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ครับฝนต้อนรับเราแล้วครับ อยู่ที่ถ้ำมรกตแล้ว พี่ครับลูกสาวผมมันตอนเกิดมานี่ก็ว่ายน้ำแล้วนะพี่ลูกผมอะเฮ้ย เป็นไงบ้าง โอเค ตอนนี้นะครับนำโดย roykaew อ้อพี่นกนะครับน้องอิงนะครับน้ำหวานแล้วก็ดาชานะครับน้องเดียวน้องแบงค์นะครับ เรากำลังไปกันเรื่อยๆครับ
ด้านหน้าเป็นสัญลักษณ์ที่โจรสลัดทะเลทำไว้ในอดีตนะครับ เรื่องราวของถ้ำที่นี่เนี่ยมันเป็นตำนานนิทานเรื่องเล่าอะไรหลายอย่างแบบนี้แหละนะครับเขาบอกว่าเคยมีโจรสลัดมาเก็บสมบัติเอาไว้ครับผม แล้วด้านล่างสามเหลี่ยมจะเป็นรูที่จะว่ายน้ำลอดโพรงถ้ำนะพี่ระยะทางจากปากถ้ำถึงด้านในประมาณ80
80 กิโล แล้วแก้วเป็นไงบ้างกอหงยางอะ
สนุก แต่หนักนิดนิด
แล้วแก้วออกมาข้างนอกเลยไหม เลยเอามาข้างนอกดิออกมาข้างนอกดีกว่า
ไม่เอาอยากออกไปเหมือนป๊า
ติ๊กจะสอนลูกแบบนี้จริงเลย
ไอ้ตรงนี้ไงที่เขาเรียกว่าหัวเรือใช่ไหมแล้วแก้ว ฮะ ปลาอยู่ที่
ไฮไลท์ครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน
ยังไม่เขียวเท่าไหร่
เดี๋ยวมันเบี่ยงไปซ้ายโอ้โห อันนี้คือเป็นหอยนะครับเราต้องระวังชนด้วย เห็นไหมมรกตหรือยัง เป็นมรกตแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องเปิดไฟเดี๋ยวก่อนก็กลุ่มก่อนตอนนี้เราเข้ามาถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่ามืดมากแล้วนะครับ เฮ้ย กลุ่มเรามาประมาณ9คนนะฮะรวมไกด์ก็11แต่นี่ครับปลายทางเราออกมาแล้วฮะ โอ้โหเสียงดังมากมันเป็น
ครับผม
อ๋อคือน้ำมันจะซัดเข้าซัดออกนะครับ เอาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้โห พี่ครับอยากกลับเข้าไปใหม่ฮะ
ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำมรกตแล้วนะคะทุกคนดูข้างบนสิ ดูแบบโอ้โหลายล้อมไปด้วย
เป็นไง
ธรรมชาติ
คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นยังไงอ่ะเป็นหุบเขาเลยใช่ไหมเป็นหุบเขาแล้วก็มองเข้ามาแล้วก็ต้องลอดถ้ำเข้ามานะครับวิธีเข้ามาคือต้องลอดถ้ำเมื่อกี้เข้ามาแล้วก็มาเห็นความสวยงามของต้นไม้ข้างในนี้แล้วก็หาดทรายประมาณนี้หาดไม่ได้ใหญ่นะแต่ทรายละเอียดมาก
ใช่
แล้วก็มีขอน
เพลงขึ้นเลยค่ะ
ไม้ตรงนั้น ดูคนไปนั่งจนไม้เงาอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ดิโหดูนะครับแล้วนี่ครับแก๊งทัวร์แรกที่เข้ามาก่อนเราประมาณ20กว่าคนนะนี่เขาเข้ามาดูวิวทิวทัศน์ลูกเรามาเล่นทราย นี่ครับทีมงานเขาบอกว่าให้เราไม่ต้องพกกล้อง
ความทุ่มเทของ
นะแต่เขาจะรู้มุมแต่เขาจะรู้มุมไงแล้วเขาก็จะถ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะดูภาพหลังจากในนี้ว่าเขาถ่ายมาเป็นยังไงก้มหัว โอเคนะครับ
มันจะออกแล้ว
นะครับ
ต้องสู้กับกระแสน้ำขึ้นน้ำลง
รู้สึกว่าเราเริ่มคุ้นชินกับการอยู่ในที่แคบๆแล้วตอนนี้ขบวนเบียดกันแล้วครับ bye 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 bye
ขอบคุณค่ะ
นี่คือนักท่องเที่ยวอีกขบวนหนึ่งที่เขาเข้ามานะครับ แล้วก็ไปแตกกับเขาหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยหนูเคยดูช่อง
อ๋อเหรอ แล้วเขาจะพาเราลอดรูเล็ก ระวังนะครับระวังหัวกันด้วย เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปแล้วครับอย่าจับอย่าจับอย่าจับโอ้แต่หัวมันจะ
อย่าจับเดี๋ยวมัน
ทำยังไงดีอะเฮ้ยเร็ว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 ดิ่งเร็วดิ่ง
โอ้โหตอนนี้เราออกมาได้แล้ว ตอนนี้ออกมาแล้ว
แล้วแกดูข้างหน้า อีกกี่ลำเนี่ย ลำเดียวเลยครับเนี่ย ตอนนี้เขาไป59คนฮะ โอ้โห และก็ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเรือออกก่อนเลยก็ว่ายตามแล้วกันนะร้อยแก้ว ตอนนี้เราก็ได้จอดเรือเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาตรงนี้ฮะเกาะหรือหาดทรายที่สวยสุดของโลกเหมือนกันก็คือเกาะกระดานนะฮะร้อยแก้วเขากำลังจะไปหามุมนี้นะต้นไม้สวยๆถ่ายรูปอันนี้ก็เป็นอัตราค่าบริการครับ เด็ก20ผู้ใหญ่40 Welcome drink
ครับผม Welcome drink ครับ
งั้นผมเอานี่ออกก่อนได้ไหมกินแล้วเดี๋ยวผมตาบอดพี่
ได้เลยครับได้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 เลยฮะ จริงๆแล้วเขาให้ทานไม้นั้นนะ น้ำเขา
โถ่เอ้ยไม่บอก เดี๋ยวก่อนใครให้ลูกปีนขนาดนั้นนะลูกไปกิ่งบนเลยลูกกิ่งบนเลย เออเป็นหัวมังกรจริงด้วย เอ้ยจริงด้วยเป็นมังกรเลยฮะ เขาเรียกว่าต้นไม้หัวมังกรอันนี้มันเป็นรากของมันแล้วมันล้มมันพัดมาจากไหนพี่ดำ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้ตรงนี้ผมยืนเนี่ยอ๋อมันโดนน้ำซ้อไปเรื่อยๆฮะดินมันก็น้อยน้อยน้อยมันก็พัดหักมา แล้วมันอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วครับพี่ เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์กเลยดีกว่าของเกาะกระดานตรงนี้ครับ เหมือนจริงๆครับตรงนี้เป็นปากมังกรนี่เป็นหัวมังกร ถ้าใครดูเนี่ยดราก้อนบอลเนี่ย สวยมากนะทุกคนครับหาดที่นี่สวยมากจริงๆเดี๋ยวเราจะไปอีกขอนหนึ่งครับขอนนู้น
เป็นช่วงที่เหมือนเดือนตุลาเนี่ยทรายก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณนี้
อ๋อมันจะถมไว้
ถมไว้ถมไว้อีก
เปรียบกับพี่
เป็นแค่ขอนไม้
เชิดหน้าขึ้นนิดนึงเชิดหน้าขึ้นนิดนึง ได้
เมื่อกี้เขาบอกอยู่ที่อร่อยคือตรงดอกไม้
ต้องกินดอกไม้ก่อน
ต้องกินดอกไม้ก่อน อันนี้อร่อยมาก เป็นปลาทอด ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วครับแต่เรามีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไป ที่อื่นต่อนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูระยะทางประมาณสักเกือบโลนึงร้อยแก้วเขาบอกว่าให้ป้าไป survey ก่อนนี่บ้านใครครับพี่
ยามที่เฝ้าเนี่ย
อ๋อเหรอ เฮ้ยพี่ไม่ได้หลอกผมมาทำอะไรใช่ไหม เนี่ยมันเป็นทางที่แบบว่ามีรถสัญจรเนี่ยรถมันขับผ่านอยู่เนี่ย
รถพ่วง
อ๋อรถพ่วง อันนี้ก็เป็นรีสอร์ท จริงแนวแบบ ฝรั่งเกษียณมานั่งอยู่นะ
ดูมะม่วง
ดู เอาเนียงเหรอ Paradise Lost Sunset Beach เดี๋ยวไปทางนี้ต่อครับ ธรรมชาติสุดๆโอ้มันปอดดีๆนี่เอง อากาศดีครับ แล้วมีเสียงนกร้องตลอดทางด้วย เรายังไปต่อนะ อยากรู้จังว่าปลายทางมันจะสวยแค่ไหน
ไปนี่ก่อนไหม
โอ้
ไปดูมุมสูงก่อนนะเดี๋ยวก็ลงข้างล่าง
ใช่ <laughs> อย่าลงไปแล้วเดินขึ้นมาเลยต้องไปมุมสูงก่อนเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวเราไปมุมสูงก่อนแล้วเราค่อยมาดูมุมข้างล่าง เริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วครับ ถ้าให้ร้อยแก้วเดินตามกลับมาคงไม่ได้แล้วล่ะครับ ต้องถ่ายภาพไปให้ดู โอ้ โอ้สวยมากเลยพี่ นี่เหรอที่เขามาถ่ายจูราสสิกนะ อ๋อข้างล่างเขามาถ่ายจูราสสิกครับ
ก็ เขามาถ่ายมันมีคลื่นมาพัดก้อนหินเนี่ยอันนี้น้ำก็จะจ่ายพุ่ม
โอ
มัน้ดูยิ่งใหญ่อ่ะ
จะมีนะฮะน้ำพัดเข้ามาตรงนี้นะ ตอนนี้น้ำมันลงหน่อย
คลื่นไม่แรงครับตรงนี้
ไอ้เนี่ยครับตรงเนี้ย
ข้างล่างครับที่เขาถ่าย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเดิน กลับลงไปดูที่ชายหาดด้านล่างนะครับว่าข้างล่างเขา จะเป็นยังไงสวยงามยังไงน่าจะหาดทรายละเอียดเลยล่ะ เจอชายหาดข้างล่างนะครับ โอ้ย สวยมากเลยครับ เป็นชายหาดที่สวยมาก ก็เป็นที่น่ามาครับ
จะเรียกว่าหาดเผือก เพราะว่าจะมีรองเท้ามา
เอาเหรออ๋อพัดมา
เข้ามา
เอาเกิบ
รองเท้าไปหมด ผมว่ามันจะเป็นฉากที่ว่าแบบวิ่งวิ่งเหมือนวิ่ง
ต้องวิ่งลงมา
เสาแล้วก็ลงทะเล ว่านะ
แต่มันยิ่งใหญ่นะ มันยิ่งใหญ่มาก คือตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่ากินข้าวเรียบร้อย
นั่นมาแล้ว
มาแล้วฮะมันกูก้อนใหญ่เลยนะ